งานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่ 23 ยังคึกคัก มีประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ตรัง FC ยังฟอร์มดุไม่เลิกเปิดบ้านไล่ต้อนระนอง FC ไป 2-0 รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากธนาประภัสสรณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนาประภัสสรครับแล้วก็คุณณัฐนนท์สิทธิชัยนะครับผมในรายการข่าวตรังยามบ่ายวันนี้ครับพบกันในวัน
ค่ะ ค่ะ
จันทร์ที่ 3 กันยายนนะครับพุทธศักราช
ที่ 3กันยายน ค่ะ
2555 ครับผม
ค่ะก็ผ่านไป2วันเสาร์อาทิตย์นะคะในจังหวัดตรังกิจกรรมเยอะมากคุณธนา
ใช่โดยเฉพาะเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับมีถึง2กิจกรรมเพราะผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนเนี่ยได้ไปแน่นอนได้ชมกันแน่นอนนะครับ
ใช่ ค่ะ ไปเที่ยวไปชมไปชิมนั่นก็คือเรื่องของงานเทศกาลหมูย่างนะคะแต่ว่าเราจะยังไม่เล่าบรรยากาศนะคะที่เราเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะคะข่าวแรกวันนี้ก็จะนำท่านผู้ชมไปพูดถึงเรื่องของสุขภาพก่อนคุณธนา
หมูย่าง นะครับ ครับผม
ก็เมื่อวานนี้นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้เดินทางมาจังหวัดตรังคุณธนาและก็ไปตรวจเยี่ยมนะคะเพื่อที่จะการวางศิลาฤกษ์ในการสร้างอาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและก็อุบัติเหตุฉุกเฉิน7ชั้นที่โรงพยาบาลตรังค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนายวิทยาบูรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉิน7ชั้นที่โรงพยาบาลตรังนะคะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้มอบนโยบายแก่แพทย์บุคลากรทางการแพทย์และก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านค่ะสำหรับอาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและก็อุบัติเหตุฉุกเฉิน7ชั้นนะคะได้โรงพยาบาลตรังค่ะได้จัดสรรงบประมาณจำนวนมากกว่า400ล้านค่ะเพื่อจะเตรียมอำนวยความสะดวกนะคะและก็เปิดให้บริการประชาชนในปี 2558 ค่ะ โรงพยาบาลตรังนะคะถือเป็นโรงพยาบาลศูนย์สังกัดกระทรวงสาธารณสุขขนาด535เตียงค่ะมีจำนวนผู้ป่วยมารับบริการในแผนกผู้ป่วยนอกวันละ 1,600 ถึง 1,800 รายต่อวันค่ะแล้วก็ผู้ป่วยในนะคะวันละ 450 ถึง 500 รายต่อวันค่ะทั้งนี้นะคะมีนโยบายในการพัฒนาต่อยอดให้เป็นโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง 4 สาขาค่ะคือด้านอุบัติเหตุด้านทารกแรกเกิดด้านโรคหัวใจและก็โรคมะเร็งค่ะทั้งนี้นะคะ ได้มีการเตรียมการดูแลประชาชนที่อยู่ในฝั่งอันดามันถึง 5 จังหวัดด้วยกันค่ะโดยขณะนี้นะคะโรงพยาบาลตรังก็อยู่ระหว่างการพัฒนาให้มีความพร้อมในทุกๆด้านค่ะทั้งด้านอาคารสถานที่ด้านบุคลากรและก็ด้านการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะอย่างเช่นเครื่องสวนหัวใจเครื่องมือผ่าตัดหัวใจนะคะซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจได้ในปี 2556 ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังได้พัฒนาระบบบริการผู้ป่วยอุบัติเหตุทั้งทางบกและก็ทางทะเลคุณธนา
ครับผมเป็นยังไงบ้าง
ถือว่าเป็นสถานที่ที่จัดการเรียนการสอนด้วยการสอนฝึกภาคปฏิบัติแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นคลินิกปีที่ 4-6 นะคะ
ครับ
ในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทและก็ยังมีบริการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของโรงพยาบาลตรังด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าประชาชนมาใช้บริการเยอะมากคุณณัฐนนท์
เยอะมากค่ะถ้าใครที่เคยได้ใช้บริการโรงพยาบาลตั้งแต่แรกๆยุคแรกนะคะจะถือว่าได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานด้วยนะคะและก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสี่ด้านในอนาคตปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลศูนย์แล้วนะคะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นโรงพยาบาลทางเลือกนะครับแล้วประชาชนก็เลือกเยอะใช้เยอะใช้บริการเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ เยอะมากนะคะซึ่งก็ถ้า ผู้ป่วยปัจจุบันนี้นะคะถ้าเกิดมีเกิดไม่สบายขึ้นมาเมื่อไปโรงพยาบาลตรังก็จะได้รับการดูแลแล้วก็เรื่องของเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยพอสมควรนะคะอันนี้ก็ต้องไปติดตามแล้วก็ไปติดตามเรื่องของโดยเฉพาะถามอสมใกล้ๆบ้านถ้าเกิดมีไม่สบายหรือว่าต้องการที่จะไปพบแพทย์นะคะต้องไปปรึกษาอสมเพราะพวกนี้เขาผู้ท่านเหล่านั้นนะคะมีความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับ เชี่ยวชาญ
เก่งมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเครือข่ายที่ดีที่สุดของสาธารณสุขด้วย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ข่าวต่อมาที่คุณณัฐนนท์ได้เกริ่นไว้คือเรื่องของเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่
ใช่
23 ครับ
ค่ะ
ประชาชนก็หลั่งไหลนะ มาอย่างคับคั่งทีเดียวครับ
ค่ะ
ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ครับนายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่ 23 ซึ่งหอการค้าจังหวัดตรังครับและชมรมผู้ประกอบการหมูย่างจังหวัดตรัง จัดขึ้นนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์หมูย่างที่เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดตรังนั้นได้ที่ว่าสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดตรังด้วยนะครับอย่างแพร่หลายรวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังตลอดจนสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการหมูย่างแล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงสุกรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการจัดงานหมูย่างเมืองตรังนะครับจะจัดในวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนทุกปีนะครับ
ค่ะ
โดยจัดครั้งแรกเมื่อปี 2553 ขอครับ 2533 นะครับซึ่งขณะนั้นหมูย่างก็บอกตรงว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักแต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้ครับนึกถึงหมูย่างนึกถึงจังหวัดอะไรคุณณัฐนนท์
ค่ะ จังหวัดตรังแน่นอนค่ะ
แน่นอนจริงๆครับผม
ค่ะ
ก็ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ครับมีกิจกรรมบนเวทีมากมายนะครับแล้วก็มีการประกวด การปรุงอาหารโดยใช้หมูย่างมาปรุงเป็นอาหารสูตรใหม่แล้วก็มีการจำหน่ายหมูย่างจากชมรมผู้ประกอบการร้านค้าจังหวัดตรังนะครับในราคาพิเศษนั่นก็คือหมูย่างนะครับกิโลกรัมละ380ส่วนขาหมูแล้วก็หัวหมูนะครับกิโลกรัมละ120 บาทเมื่อวานผมไปเดินดูเนี่ยแล้วว่า ประชาชนก็ เลือกซื้อกลับบ้านเยอะมาก
เยอะใช่ไหมคะเหมือนกับเป็นการรวมตัวเจ้าดังๆแล้วก็เจ้าอร่อยๆที่คัดคุณภาพมาแล้วมาให้ท่านผู้ชมได้มาเลือกซื้อเลือกชมเลือกชิมมันด้วย
ครับ
แต่ก็ระมัดระวังเรื่องของไขมันด้วยนะคะทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทางสายกลางก็จะดีด้วยใช่
ก็ ใช่ ทานพอเหมาะ นะครับ
นะคะเมื่อวานนี้คนเยอะนะคะคุณธนากิจกรรมที่จังหวัดตรังจัดขึ้นหอการค้าได้ร่วมกันจัดซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันและก็หนึ่งงานของชาวจังหวัดตรัง
ครับเยอะ ใช่ครับ
อยากจะแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเรื่องของหมูย่างจังหวัดตรังนี่เราจดทะเบียนถือว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ
ว่าชัดเจน
นั่นหมายความใช่ค่ะว่าเป็นหมูย่างจังหวัดตรังถ้าคุณจะทานที่อื่นถ้าที่อื่นจะนำไปขายต้องบอกว่าเป็นหมูย่างสูตรเมืองตรังนะคะต้องใช้คำว่าสูตรเมืองตรังเพราะว่าถ้าเกิดจะกินหมูย่างชาวตรังแท้ๆที่ไม่มีน้ำจิ้มไม่ต้องมากินที่จังหวัดตรัง
หมูย่างตรัง ครับ
คือเป็นสิ่งบ่งชี้ที่เหมือนกับว่าเป็นการบอกเอกลักษณ์พื้นที่อย่างถ้าของจังหวัดพัทลุงก็คือข้าวสังหยดแต่ของจังหวัดตรังก็ตอนนี้ก็คือหมูย่างนี่
หมูย่าง
ขึ้นทะเบียนนะคะเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจด้วย
ครับ ใช่
ค่ะ มาถึงหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของการประชุมการสัมมนาการเสวนาระหว่างประชาชนด้วยนะคะคุณธนาเมื่อวานสื่อค่ะก็ได้มีเรื่องของการเข้ามาพูดคุยมีการนำเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการโครงการการก่อสร้างขนาดใหญ่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของกรณีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ ค่ะที่ศาลาประชาคมอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์ประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนะคะได้เป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่องโครงการการก่อสร้างขนาดใหญ่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยได้มีผู้แทนภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ภาคประชาชนในพื้นที่นะคะเข้าร่วมสัมมนามากกว่า150คนค่ะการสัมมนาครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านพลังงานและแนวทางการบริหารโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินแก่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอันจะนำไปสู่การอนุรักษ์และพัฒนาด้านพลังงานในอนาคตรวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการการก่อสร้างขนาดใหญ่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและกับคณะกรรมาธิการนะคะและก็หน่วยงานต่างๆด้วยอย่างเช่นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะและก็มูลนิธินโยบายสุขภาวะด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวของการสัมมนานะคะเดี๋ยวจะมีเสียงของผู้เข้าร่วมประชุมมานำเสนอท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ด้วยนะครับรัฐธรรมนูญมาตราที่ 67 วรรค 2เนี่ยกำหนดว่าโครงการขนาดใหญ่เนี่ยต้องมีการรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนให้กว้างขวางนะครับเพื่อที่จะให้ความคิดตกผลึก เพราะทุกโครงการนะครับที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะตกผลึกได้เนี่ยต้องมีการพูดคุยกันหลายรอบนะครับเพราะว่ากลุ่มผลประโยชน์มีหลายกลุ่มกลุ่มกระทบก็มีอีกหลายกลุ่ม ต้องเอากลุ่มเหล่านี้มาพูดคุย กันให้ได้กรรมาธิการได้ทำแบบนี้ครับมาหลายที่ในประเทศเนี่ย
จัดการฝ่ายนโยบายสาธารณะมูลนิธินโยบายสุขภาวะกล่าวถึงโครงการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินว่าประชาชนเองยังขาดข้อมูลที่เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ในการจัดหาพลังงานสำหรับอนาคตนะคะรัฐบาลน่าจะส่งเสริมให้โรงงานอุตสาหกรรมมีการพัฒนาพลังงานทดแทนและใช้พลังงานทางเลือกให้มากขึ้นจะได้ไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพและอาจจะกระทบกับความเป็นอยู่ของประชาชนจำนวนมากค่ะ
ทุกโรงไม้เนี่ยเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าที่จ่ายไฟเข้าระบบด้วยแทนที่เราจะสร้างโรงไฟฟ้าโรงเดียวแล้วก็เป็นถ่านหินเนี่ยเราไปส่งเสริมให้โรงงานอุตสาหกรรมเกษตรทั้งหมดเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าขายไฟเข้ามาเหมือนกันครับโดยพื้นฐานมันก็ดีกว่าทั้งเศรษฐกิจทั้งมูลค่าเพิ่มของวัตถุดิบการเกษตรด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็เสี่ยงน้อยกว่าถ่านหินเยอะเลยครับการจ้างงานก็มากกว่ากันเยอะเลย
ครับก็เรื่องของโรงไฟฟ้านี่ก็
ค่ะ
ยาวนานแล้วนะ
เป็นใช่ค่ะเป็นการหาจุดร่วมนะคะทั้งนี้ก็เพื่อต้องการจะให้ทุกภาคส่วนมีความสบายใจและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ ยังไงก็ผมก็อยากจะให้ทุกๆฝ่ายนะครับก็ค่อยๆคุยกันนะครับส่วนประชาชนเองก็ถ้าไม่อยากจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินหรือว่าไม่อยากจะสร้างโรงงานนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็เรื่องของพลังงานก็ช่วยๆกันประหยัดนิดนึง
ถูกต้องนะคะ
นะครับ ข่าวต่อมาครับสำนักงานกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการครับจัดอบรมโครงการให้ความรู้แก่ข้าราชการนะครับเพื่อเป็นหลักประกันและก็เป็นประโยชน์ตอบแทนแก่ข้าราชการครับ ที่โรงแรมเรือรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับสำนักงานกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการจัดอบรมโครงการให้ความรู้แก่ข้าราชการนะครับโดยมีวิทยากรจากส่วนกลางมาให้ความรู้นะครับซึ่งในวันนี้ครับมีผู้เข้าร่วมอบรมนั้นประมาณ300คนด้วยกันประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจและทหารนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้ง ข้าราชการอีก บางส่วนมาเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับหรือกบอ.นะครับเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามพรบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2539 เป็นกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอายุราชการนะครับ เป็นภาคบังคับของข้าราชการโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกองทุนเพื่อเป็นหลักประกันและให้ประโยชน์ตอบแทนแก่ข้าราชการเมื่อลาออกจากราชการหรือว่าเมื่อเกษียณอายุราชการนั่นเอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็
เป็นสิทธิสวัสดิการของข้าราชการนะคะซึ่งก็แน่ใจว่าทุกท่านต้องมีความรู้พอสมควรแล้วก็การพัฒนาเรื่องของกฎหมายที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องติดตาม
เสร็จใช่ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เป็นการออมนะครับเพื่อ
นะคะ ใช่ค่ะ
บั้นปลายชีวิตของเราได้สบาย
ใช่ค่ะ แม้ว่าเราประชาชนชาวบ้านจะไม่ใช่ข้าราชการแต่เราก็มีเรื่องราวของการออมที่จำเป็น